เซ็นเตอร์ครับ
อู้คนนี้น่าสนใจ นะวันนี้ยืนคู่กับใครเซนเตอร์เนี่ย
อ๋อวันนี้นั่งสำรองกันครับ
อ้าวไม่ได้ลงอีกนะฮะ เดี๋ยวจะถามโค้ชแล้วทำไมไม่ไม่ให้ลงนะครับอ้าวบ้านอยู่ตรงไหนครับคุณสุรศักดิ์
อยู่แถวค่ายสุรธรรมครับ
อืม อายุตอนนี้เท่าไหร่ครับ
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปีนะครับอายุยังน้อยนะครับอ้าวมาต่อมาครับขยับมาทางนี้นิดนึง นะครับคุณอะไรครับ
อ่าทวิชาพลอยละโทกครับ
อ่าทวิชาพลอยกระโทกอายุครับ
อายุยี่สิบสองครับ
อายุยี่สิบสองปีตำแหน่งที่เล่นครับ
กลางรับครับ
อืมสำคัญนะตัวนี้นะตัวตัดเกมเลย
ใช่ครับ
เตะปากปากปากเข้าไปนะครับเอาถัดมาอีกหนึ่งคนฝั่งนี้เลยครับชื่ออะไรครับ
ผมทิติพงษ์เกวียนสำโรงครับ
ทิติพงษ์เกลียนสำโรงนะ
ครับ
ตำแหน่งที่เล่นครับคุณทิติพงษ์
กองเกะกลางตัวลุกครับหน้าต่ำครับ
ทั้งกองทั้งกลางเลยแกเนี่ยเล่น <laughs> ตัวลุกตัวนี้สำคัญ
ครับ
พร้อมที่ยิงประตู
ใช่ครับครับ
นะตัวสนับสนุนนะครับเอาละกลับมาคุยกับทางด้านพี่ไพโรจน์นิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
โครงสร้างของทีมเป็นไงบ้างพี่
ก็ส่วนใหญ่เรา จะเน้นเด็กนะครับจะเน้นผู้เล่นเป็น เด็กโคราช
อืม
ใช้เด็กโคราชครับเด็กท้องถิ่น
อืม
เด็กบ้านนอก
อืม
ให้ได้มีโอกาส
ครับ
นะครับได้มาแสดงฝีเท้าในระดับประเทศ
อืม
นะครับ
พอดูแล้วเนี่ยก็แต่ละคนก็โคราชหมดแล้วนะฮะไม่ว่าจะพลอยกระโทกบำรุงกลางเสยกระโทกเกลียนสำโรงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
นะฮะบอกคุณผู้ชมผมก็คนโคราชผมนำกุลย่อมดอน
ครับ
นะคนปักธงชัย
ครับ
โครงสร้างของเรานี่มีใครเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันไหม สำหรับทีมโคราชทีมนี้
หมายถึงทาง
ผู้หลักผู้ใหญ่
ทีมงานบริหาร ก็ตอนนี้ส่วนใหญ่จะทำกันเอง
ทำกันเองเลย
นะครับ ใช่ครับก็เป็น วัย หนุ่มไฟแรงรุ่นใหม่
ใช้ทุนของคุณไพโรจน์เอง
คนรุ่นใหม่ ก็รวมๆครับแล้วก็ร่วม
ส่วนหนึ่ง
ช่วยๆกันครับ
อืม
ใครมีก็ออกครับใครไม่มีก็ออก
เหนื่อยไหมพี่เพราะว่านักเตะและทีมงานของเราเนี่ยต้องเดินทางโคราชกรุงเทพโคราชกรุงเทพ
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยครับก็คือแต่ว่า
อืม
เด็กน้อยก็อดทนครับเด็กน้อยช่วงนี้เขาใจใจเขาดีเขาอยากเล่น
อืม อืมอืม
นะครับเมื่อเช้าออกมาตีห้าครึ่ง
ออกจากโคราชนะ
ใช่ครับออกจากโคราชตีห้าครึ่ง
เดินทางตีห้าครึ่งมาถึงกรุงเทพกี่โมงฮะ
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าพอเตะสิบโมง
ใช่ครับ
นะฮะก็พอมาถึงนี่ก็ได้พักแค่หนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
นี่คือความทรหดเลยนะเพราะปกติเวลาบอลเขาอย่างบอลดิวิชั่นสองเราก็ข้ามจังหวัดเนี่ยเขาไปเป็นถึงก่อนสี่ห้าวัน
ใช่ครับ
แต่เราแค่หนึ่งชั่วโมงได้พักผ่อน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้อึดมากเลยอ่ะพูดถึง
ผิดผิด
ปีที่แล้วให้ฟังหน่อยบอกว่าเห็นบอกว่ามานอนที่ระยองเลยบอลถ้วยของเรา
ใช่ครับปีที่แล้วก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับก็คือ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีความพร้อมเท่าไหร่นะครับในปีที่แล้วก็
ครับ อืม
ตอนแรกคิดว่าจะไม่เข้าร่วมแข่งขันเพราะว่า
อืม
อืมนักเตะไม่พร้อมแต่คราวนี้เด็กเด็กน้อยอยาก
ครับ อืม
ครับยังอยากสู้
เด็กน้อยก็คือชันชัยนี่แหละ
ใช่เขายังอยากสู้อ่า
นะฮะ อยากจะไปอยากจะเตะ
อยากสู้วัดการสักตั้งว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อืม พอไปถึงก็ไปนอนที่ระยองเลย
ครับ ใช่ครับก็
ไม่กลับมาเพราะว่าโอ้โหเดินทางไกลเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นั่นคือปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมา
ความอุตสาหะ
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้ถามเรื่องโค้ชนิดนึงเอาไมค์ให้โค้ชหน่อยครับ โค้ชครับนักเตะชุดนี้ ความหวังไหม
ก็ความหวังครับ
ความหวังที่จะไปดีสองนี่นะ
อ่าก็หวังว่าจะไปดีสองพร้อมกับได้แชมป์ด้วยครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
โอ้คนโคราชนะครับและทีมอื่นต้องฟังไว้นะครับบอลถ้วยขอนี่เขาเตะแบบไหนฮะ
<laughs> อ่าแบ่งสายแล้วก็น็อกเอาท์ในรอบอ่าในรอบลึกๆครับ
วันนี้เราชนะนี่แบ่งเป็นสายอยู่
ครับแบ่งเป็นสายครับ
อืมสายของเรามีกี่ทีมฮะ
มีทั้งหมดสี่ทีมครับ
หนึ่ง
หนึ่ง ก็ก็คือสถาบันพละ
สอง
กรุงเทพสองอ่าเทศบาลกุยบุรี
สาม
สามอ่าราชภัฏเทพสตรีครับ
สี่
สี่ก็คือเราครับ
นานแล้วฮะ
สโมสรฟุตบอลโคราช
เราชนะมาหนึ่งแล้ว
ชนะมาหนึ่งครับ
และจะเตะเมื่อไหร่ครับอาจารย์
แต่อีกวันพฤหัสนี้ครับ
พฤหัสที่ ที่หก
หก
หก
ครับเวลาบ่ายสองโมงครับ
คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับไปเชียร์กันนิดนึงสถานที่เตะฮะ
ครับสนามหนองจอกสองครับ
หนองจอกสองก็จะมีหนึ่ง สอง สาม
ครับผม
ติดกัน
ติดกัน
ครับ
นะฮะไปเชียร์โคราชนะครับที่มีเป้าหมายจะไปเตะดิวิชั่นสองคือถ้าเราได้เป็นที่หนึ่งในสายหรือที่สองก็เข้าไปเล่นในรอบ
รอบสิบหกทีมครับ
สิบหกทีมนี่เป็นรอบ
น็อกเอาท์
น็อกเอาท์แล้วนะ
น็อกเอาท์ ครับผม
น็อกเอาท์ปุ๊บก็ยังน็อกเอาท์ต่อ
น็อกเอาท์ต่อ
แปด
สี่
สี่ทีนี้เอาอยัางไงครับพี่ไพโรจน์เขาเอาขึ้นดีสองไง
ต้องเข้ารอบชิงสองทีมสุดท้าย
โอ้โห ผ่านกี่ด่านเนี่ย
หนักครับหนัก
นะ
ครับ
โอ้นี่ผ่านนี่รอบแรกก็ไม่เท่าไหร่แล้วรอบต่อไปสิบหกนี่ดวลกันเลยนะ
ครับ ก็เหมือนเล่นเล่นนัดชิงทุกนัดอะ คนน็อกเอาท์
เดี๋ยวนะ อ่าสิบหก แปด สี่โอ้โหอีกสามเกมหนักมาก
ครับหนัก
โค้ชคิดว่าเอาอยู่ไหมนี่เมื่อเมื่อสักครู่หลุดปากมาแล้วเป็นแชมป์แล้วนะ เป็นแชมป์แล้วนะ เออ
เอ่อตั้งความหวังก็แชมป์ครับเพราะว่าก็ในเรื่องของเกมก็เป็นไปตามเกมแต่ว่าเราเน้นใช้นักเตะเยาวชนซึ่งอายุเฉลี่ยแล้วอยู่แค่สิบแปด สิบเก้าปีครับหรือว่าไม่เกินยี่สิบปีเพราะว่าเป็นอ่านักศึกษาที่เรียนในราชภัฏนครราชสีมาด้วยครับ
อืม อืม อืม
ก็ซ้อมเช้าเย็นครับเอ่อเน้นสมรรถภาพทางกายคือถ้าร่างกายเขาดีแข็งแกร่ง
อืม อืม
เอ่อผมว่าสู้ได้ทุกทีมนะครับสู้ได้ทุกทีมสนุกทุกทีมแต่ผลแพ้ชนะออกมานั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคหรือเทคนิคของเด็ก
อืม อืม
นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเด็กก็น่าจะได้ประสบการณ์
อืม
จากทัวร์นาเมนต์นี้มากที่สุดครับ
เห็นว่าวันไหนที่จะซ้อมกับ บี บี ซี ยู
อ่าวันพุธนี้ครับเวลาสี่
วันพุธนะฮะวันพุธก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ
สี่โมงเย็น
มาเลย
ไปดูกันได้นะครับคือวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
อ๋อ
นะครับวันนี้เป็นวันอังคาร
ครับ
นะครับไปดูกันได้นะครับที่สนาม
ราชมังคลากีฬาสถานครับ
โอ้โหนี่เคยเหยียบกันหรือยัง เอาไม้ให้ชาญชัยดิ ชาญชัยเคยมาสนามราชมังคลายัง
เคยเคยเคยครับแต่พอดีไม่เคยเข้าไปเหยียบในสนามหญ้าฟุตบอลของเขา
อืม ไม่เคยไปเหยียบนะคุณผู้ชมก็พูดแล้วโอ้ แม่เด็กบ้านผมจริงๆเลย วันที่หกนี่ตื่นเต้นไหมถ้าเกิดว่าได้ลงไปเหยียบและเตะกับทีมใหญ่ๆแบบนี้ชาญชัย
ไม่ไม่ครับถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
อืม
ได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่เขาเล่นกันเล่นตามเขาครับ
อืม
ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆครับได้ลงกับทีมระดับไทยลีกของเมืองไทยครับ
อืม คุณอย่าลืมมากล้องมาถ่ายรูปด้วยนะวันนั้นนะ
ครับผมครับ
นะฮะไม่ต้องเตะถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> คุยกับรองประธานกันนิดนึงนะฮะจะคุยกันตรงที่ว่าเป้าหมายของเราที่เราตั้งความหวังกันหมดเนี่ยนะฮะเดินทางคุณไพโรจน์ก็บอกแล้วว่าโอ้โหเราไม่มีบรรดาผู้สนับสนุนเลย จะบอกยังไงดีกับทางด้านคนที่อาจจะเป็นมีธุรกิจในโคราชหรือว่าเป็น บรรดาท่านสจสขหรือว่าสสอาจจะเห็นทีมนี้มีประโยชน์บ้างครับลองบอกนิดหนึ่งครับท่านรองประธาน
ครับผม ก็จริงๆแล้วเป้าหมายจริงๆในใน ของทีมเราอะครับ
อืม
ก็ตามที่ท่านประธานกับท่านโค้ชบอกมาแล้วว่า
ครับ
อยากให้เด็กโคราชได้มาเล่นกัน เป็นเป็นทีมของโคราชโดยโดยแท้จริงอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ ถ้าสมมุติว่า ท่าน ท่านท่านได้ฟังอยู่อะไรเงี้ย
ท่านดูอยู่นะฮะ บรรดาอะไรนะเจ๊รถทัวร์นี่ถ้าดูอยู่นะ
ครับผมถ้าเกิดถ้าเกิด
เพราะว่าตอนนี้เราเรามารถตู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
รถตู้นี่เหมามา
มามา
ใช่ครับ
นะฮะเจ๊รถตู้หรือว่าเจ๊รถทัวร์เห็นอยู่นะครับน้องๆลูกๆหลานๆเหล่านี้เดินทางไกล
ครับผม
ครับ
นะฮะมีรถบัสปรับอากาศโอ้โหเอนลงแบบสบายเนี่ยเอาพูดต่อเลย
ครับ
บอกเจ๊หน่อย
ถ้าถ้าสมมุติว่าได้รถบัสปรับอากาศหรือได้ <laughs> สนับสนุนสักหน่อยก็ก็น่าจะดีครับผม
อืม อืม
ผมผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ นักเตะเยาวชนของโคราชโดยแท้จริงครับ
ครับนะฮะยังไงก็ช่วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าธุรกิจในโคราชเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับจะแบ่งปันมาช่วยกัน